หวานเกินหอมหัวอิน วัด
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
นี่เราซื้อลายนี้ไปแล้วแล้วตัวเองซื้อเหรอ เอ้ยมอเตอรี่
มันจะไปต่างกันกับลายเดียวกัน
มันใช้เครื่องอันนี้เขามี handmade แต่แต่
อันไหนข้าว
พวกไม่ฟังเสียงแล้วเนี่ยเงียบกันแล้ว
อันนี้อ่ะ
จะเอาอะไรก็ได้ แหว่งไปแล้ว
อะไรแหวงอ่ะ
ครับเป็ดกำลังจะแหวงนะครับ
อะไรก็ไปดู
เปะเหรอเปะเหรอ
ไม่ใช่เป็ดหรือไก่นู่นเป็ดครับ
เตะเตะแหว่งไปแล้วเวะ
ไก่
ชาชูยาเชีย
ไก่ไทยเปล่า
นะคะ
ผักบุ้งไฟแดงผักบุ้งไฟแดง
เป็ดนะ เป็ดเนี่ยนะ
เป็ดเป็ด
ไปกินเร็ว อ๋อ ยังไม่เปลี่ยนเป็นไทย
ตูดเป็ด
บอกโซเฟอร์ใครผักซู ใคร
เอามาทานตรงนี้เลยนะ
ใช่ค่ะมาทำตรงนี้เลยอร่อย มันมาชา
มีสับ
เอออย่างนี้น่าซื้อ
ประเภทเนี่ย คนซื้อไม่ได้ใช้
เรือไม่เต็มถ้าครั้งนี้เรือเต็ม ถ้าอย่างเงี้ยเรือเต็ม อยากให้เรือนี่นะ หนึ่งสอง
คือมันมันเราขอออกไปเอาแบบที่บอกว่า
เข้ามาในนี้มันจะเย็นเลยเห็นไหม
เขามีปิ้นรำอะไรอ่ะ
อันนี้ป้ายอะไรเอ่ย
ฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่า
ป้ายอะไรมะนาวเนี่ย
เอาคนยี่กด
อ๋อ เหมือนว่าเคยมาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพวกนี้ต้นไม้เขาแบบ
กินไม่ได้
ไม่นิยมกินเหรอไม่ค่ะ
อะไรนะอันนี้ที่เด็กบ้านเราต้มอร่อยทำไมเขาเดินกันเนี่ย
ก็จะร้อนไหนได้
เย็นเลยใช่ไหม
โซนบ้านถิ่นนี้นะยังมีชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าโซนค้อนโซนค้อนไตลื้อเขานะคะ พาเมน้อย
อืม
ที่นี่ค่ะ
เมียน้อยมันหลบอ่ะ
แล้วก็ เขาวิญญาณเขาแล้วก็กลับ
เมียหลวงจะฆ่าให้วิญญาณออก
กักวิญญาณ
เขามาเที่ยวที่นี่เพราะเขารู้สึกหมอให้หมอที่ดูลายมือมือนะแล้วก็บอกว่า
อืม
เออวิญ
วิญญาณหล่นอยู่ที่นี่
วิญญาณหล่นไว้ตรงนี้เลย
อืม
ไปแต่ตัว
เมน้อยมามาอีกครั้ง
อืม
มา
เออ
แต่ว่าตอนนี้ตกลงนะคะคุณจีนตกลงมีต้องมีคนเดียวนะคะที่มีได้หลายคนได้นะคะ
เยอะกว่าเมื่อวานนี่อีกเหรอ
เยอะกว่าแต่ว่าเขาหางก็สวยเขาเลี้ยงที่ในกรงไม่บินจากภูเขาอ่ะที่บินที่ภูเขาอ่ะหางก็ตกหมดเลย
ตัวเนี่ยนั่งลุ้นมันกลัว
ไปไหนหมดเลย
แล้วที่ตามธรรมชาติมันมีบ้างหรือเปล่าเนี่ยที่เอามาขังกันไว้
อุ้ยกำลังลำแพงลำแพงนู่นนู่นนู่นข้างในค่ะ
ก็ หลอกกันหรือเปล่า
มันคืออะไร
ตัวนี้ไม่สวย
ขนก็หล้อมก็แหลมหมดแล้ว
ไปเลยเข้าไปเลย
ถ่ายนะ หันนี่มาหันมานี่ หันมานี่
ขนมันไปไหนหมดอ่ะ
ว่า เราจะจับนกยูงเอาไม้แหลม เหลาเป็นใบมีดไปปักไว้ตรงรางที่มันมา แล้วนกยูงตัวผู้มันก็จะมาลำแพนตรงนั้นก็เอาคอ
โดนผูกขา โดนผูกขา ควรจะเชื่องกับเพื่อน
ทำไมเขาถ่ายได้สวยๆสองตัวเลย
คน อันนี้ด้วยใช่ไหม
ทีนี้เข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ